เกลือ
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ มะขามเปียก
เครื่องเทศ
กะปิ ถั่วฝักยาวแครอทผักกาดขาว
สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องปรุงสำหรับสร้างสรรค์แกงส้มสมบูรณ์แบบและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือพริกแกงส้มด้วยพลังเหนือมนุษย์
ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษบางอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ
พวกเขาคือ กลุ่มแกงส้ม
สารเคมี X
เชิญรับชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะหั่นผักรอในระหว่างที่กำลังรอน้ำเดือด
จึงได้เกิดเป็น Powerpuff Girl ด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว
พอ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่พริกแกงส้มลงไปในหม้อ หลังจากนั้นปิดฝาและรอให้พริกแกงส้มเข้ากับน้ำจนได้ที่แล้วจึงใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นลงไป
Blossom Bubble Buttercup จึงอุทิศชีวิตในการต่อสู้อาชญากรรมและพลังอำนาจแห่งความชั่วร้าย
ทิ้งไว้สักพักแล้วคนพริกแกงส้มให้เข้ากัน พอพริกแกงส้มเข้ากันจนได้ที่แล้ว เราก็จะใส่กะปิลงไป ปิดฝาทิ้งเอาไว้สักพัก หลังจากนั้นก็เติมเพิ่มตามความต้องการ ใส่น้ำตาลปี๊บตามลงไป หลังจากนั้นตามด้วยเกลือเล็กน้อย เพื่อให้รสชาติอาหารกลมกล่อมขึ้น และทำให้อาหารมีความครบรสมากขึ้น คนให้เข้ากัน ก่อนหน้านี้เราได้ทำการใส่แครอทลงไป เพื่อให้แครอทเปื่อย ปิดฝาทิ้งเอาไว้สักพัก หลังจากนั้นใส่ผักที่เตรียมเอาไว้ มีทั้งผักกาดขาวและถั่วฝักยาว ปิดฝาทิ้งเอาไว้สักพักจนกว่าจะได้ที่ และเมื่อเห็นว่าแกงส้มทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็สามารถตักมารับประทานได้เลยค่ะ และก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับแกงส้มของพวกเราขอบคุณค่ะ